นี้ใครจะได้เจอเนื้อคู่ตัวเบ้งๆ จะใช่คุณหรือเปล่า กด pause เลือกไพ่ได้แล้วมาดูกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งค่ะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่แน่นอนค่ะ แถมคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณค่ะ จะมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ และเขาจะเป็นเด็กที่อ้อร้อต่อคุณมากๆค่ะ เชื่อได้ว่าจะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยละลายแน่นอนค่ะ คนที่เลือกกองที่สองดูเหมือนจะต้องรอไปก่อนนะคะ พักนี้เนี่ยยังไม่ใช่พักของคุณค่ะ ให้คุณ continue ในการ work on yourself นะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อถึงเวลาคนที่ใช่จะเข้ามา แล้วคุณก็จะได้เจอเนื้อคู่เองค่ะ อย่าลืมขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ คนที่เลือกกองที่สามค่ะ ได้เจอเนื้อคู่แน่นอนค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจของคุณ หรือว่าเป็นคนที่คุณสนใจอยู่ ที่แน่ๆ เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็โรแมนติกมากๆด้วยค่ะ เขาจะเข้ามาอ่อยคุณทำให้คุณหัวใจเต้นรัว กด เก้า น้อมรับคำทำนายดีๆ และถ้าอยากดูดวงส่วนตัวด้วยกันก็ทักหลังไมค์มานะคะ